ในสมัยก่อนผมเคยสงสัยว่าเราจะซื้อรถถังไว้ทำไม ซึ่งคำตอบมันก็ชัดเจนที่สุดแล้วครับ ในเหตุการณ์วันที่ 24 ถึง 28 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งนอกจาก F16 และ Gripen ที่ได้โชว์ศักยภาพของมันในสงคราม แต่มันก็มีอาวุธอีกหนึ่งอย่างครับ นั่นก็คือ VT4 พยัคฆ์ร้ายจากแดนมังกร ที่ได้โชว์ศักยภาพของมันในสงครามเหมือนกัน หรือจะให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ จีนผลิต คนไทยซื้อใช้ เขมรรีวิว ในสมรภูมิที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีทางการทหาร รถถังคือเจ้าแห่งภาคพื้นดิน คือหอกเหล็กที่พร้อมทะลวงทุกแนวป้องกัน และนี่คือเรื่องราวของ VT4 พยัคฆ์ร้ายจากแดนมังกร ที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล สู่การเป็นกำลังหลักของกองทัพไทยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CHE Podcast Story วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกมิติของรถถังที่ร้อนแรงที่สุดในกองทัพไทยตอนนี้ นั่นก็คือ VT4 มันมาที่นี่ได้อย่างไร มันทรงพลังแค่ไหน แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้มันพิเศษ ไปหาคำตอบพร้อมกันเลยครับ เรื่องราวทั้งหมดต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 10 กว่าปีก่อนครับ ตอนนั้นกองทัพบกไทยกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายครั้งใหญ่ นั่นก็คือ M41 Walker Bulldog รถถังเบาจากสหรัฐอเมริกาที่รับใช้ชาติมาอย่างยาวนาน ยาวนานมากๆเลยครับ พวกเขาคือทหารผ่านศึกที่น่าเคารพ แต่ด้วยอานุภาพที่มีอายุมากกว่า 50-60 ปี เทคโนโลยีก็ล้าสมัย เกินกว่าจะรับมือกับภัยคุกคามในยุคใหม่ได้แล้ว กองทัพบกจึงจำเป็นต้องหาผู้สืบทอดตำแหน่งนี้อย่างเร่งด่วนเลยครับ และแล้วความหวังก็ปรากฏครับ กองทัพบกไทยได้สั่งซื้อรถถัง T-84 Oplot M จากประเทศยูเครนครับ ซึ่งถือเป็นรถถังที่ล้ำสมัยมากในตอนนั้น ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปได้สวย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ซึ่งนั่นก็คือวิกฤตการณ์ในยูเครนครับ ซึ่งยูเครนเนี่ยได้ทำการรบกับรัสเซีย ทำให้การผลิตและส่งมอบรถถัง Oplot M ต้องหยุดชะงักและล่าช้าออกไปอย่างไม่มีกำหนด จากแผนที่จะได้รับรถถังครบในไม่กี่ปี กลายเป็นว่ารอแล้วรอเล่า กองทัพบกไทยจึงตกอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าสุญญากาศทางอำนาจกำลังรบ คือมีรถถังเก่าที่ต้องปลด แต่รถถังใหม่ก็ยังมาไม่ถึงครับ และในภาวะวิกฤตนี้เองครับ ม้ามืดจากแดนมังกรก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ทางเลือกใหม่ที่ไม่มีใครคาดคิด นั่นก็คือ VT4 เอาละครับ มาดูกันชัดๆ ว่าเจ้าพยัคฆ์ตัวนี้มีดีอะไร ทำไมกองทัพบกไทยถึงตัดสินใจเลือกมัน VT4 หรืออีกชื่อคือ MBT 3000 ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัทโนรินโกของจีนครับ มันถูกเปิดตัวครั้งแรกในงานแสดงอาวุธในช่วงปี 2012 ถึง 2014 ครับ ถือเป็นรถถังที่ออกแบบมาเพื่อการส่งออกโดยเฉพาะ และเป็นเทคโนโลยีที่สดใหม่มากๆครับ ทีนี้เราก็มาดูศักยภาพของมันหน่อยดีกว่า ว่ามันมีดีอะไรบ้าง 1 ครับ หัวใจของอสูร เครื่องยนต์และความเร็ว เริ่มกันที่หัวใจของมันก่อนเลยครับ VT4 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงถึง 1,200 แรงม้า ลองจินตนาการนะครับว่ารถยนต์ทั่วไปมีแรงม้าแค่ 100-200 ตัว แต่นี่คือ 1,200 แรงม้า ทำให้เจ้ายักษ์หนัก 52 ตันคันนี้ วิ่งด้วยความเร็วสูงสุด 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน มันไม่ใช่แค่รถถังครับ แต่มันคือนักล่าที่มีความเร็วและความคล่องตัวสูงมาก หลายๆ คนอาจจะคิดว่า 70 กิโลเมตรนี่เร็วแล้วเหรอ นี่มันรถถังหนัก 52 ตันนะครับ ไม่ใช่กระบะซิ่ง 2. กรงเล็บและเขี้ยวเล็บ อำนาจการทำลายล้าง มาถึงส่วนที่น่ากลัวที่สุดของอาวุธ VT4 ติดตั้งปืนใหญ่และลำกล้องเรียบขนาด 125 มม พร้อมระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติครับ ไอ้เจ้าระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัตินี่แหละครับ คือตัวเปลี่ยนเกม มันเหมือนมีแขนกลคอยป้อนกระสุนให้ตลอดเวลาทำให้ VT4 เนี่ยใช้พลประจำรถแค่ 3 นาย นั่นก็คือผู้การพลยิงและพลขับ ซึ่งต่างจากรถถังรุ่นเก่าที่ต้องใช้ถึง 4 นาย และที่สำคัญคือมันยิงได้เร็วมาก มันสามารถยิงกระสุนได้หลายแบบครับ ยกตัวอย่างเช่น APF SDS กระสุนเจาะเกราะพลังงานจน รูปร่างมันอาจจะเหมือนลูกดอก แต่เอาไว้ยิงทะลุเกราะรถถังของข้าศึกโดยเฉพาะ ต่อมาคือกระสุนระเบิดแรงสูงต่อสู้รถถัง ใช้จัดการเป้าหมายยานเกราะทั่วไป และสิ่งกีดขวางครับ และสุดท้าย ขีปนาวุธนำวิถี และนี่คือไม้ตายของมัน มันสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีจากลำกล้องปืนใหญ่ได้เลย ระยะยิงไกลถึง 5 กิโลเมตร มันเหมือนติดสไนเปอร์ไว้บนรถถังเลยครับ 3. เกราะแห่งมังกร ระบบป้องกันตัว เมื่อมีอาวุธที่โหดแล้ว การป้องกันตัวก็ต้องไม่ธรรมดาครับ VT4 ใช้เกราะแบบคอมโพสิต และยังสามารถติดตั้งเกราะปฏิกิริยาแรงระเบิด หรือ ERA ได้ด้วย ลองจินตนาการง่ายๆนะครับ ว่ามันคือเกราะที่ระเบิดสวนออกมา เมื่อมีจรวดหรือกระสุนพุ่งเข้ามาชน เพื่อลดอำนาจการทำลายล้างของอาวุธเหล่านั้น พูดง่ายๆก็คือ ระเบิดสู้ระเบิดนั่นเองครับ 4. ดวงตาและสมองกล ระบบควบคุมการยิง ความโหดของรถถังยุคใหม่ไม่ได้อยู่ที่ปืนอย่างเดียวครับ แต่อยู่ที่สมองของมัน VT4 มีระบบควบคุมการยิงแบบ Hunter Killer อธิบายง่ายๆก็คือ Hunter คือผู้บัญชาการรถจะใช้กล้องตรวจการรอบทิศทางแบบ 360 องศา คอยหาเป้าหมายไปเรื่อยๆ Killer คือพลยิงครับ ที่คอยเตรียมยิงเป้าหมายที่ผู้การเจอ เมื่อผู้การเจอเป้าหมายปุ๊บ เขาก็สามารถกดปุ่มสั่งเป้าให้พลยิงได้ทันที และในขณะที่พลยิงกำลังจัดการเป้าหมายแรก ผู้การก็สามารถหันไปหาเป้าหมายที่2ต่อไปได้เลยทำให้มันล่าเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว และต่อเนื่อง แถมยังมีกล้องจับความร้อนทำให้มองเห็นข้าศึกกลางคืน แม้จะซ่อนตัวอยู่ไหนก็ตาม หลังจากที่กองทัพบกตัดสินใจเลือก VT4 เนี่ย การส่งมอบก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วครับ ล็อตแรกเดินทางมาถึงไทยในปี 2560 และทยอยส่งมอบในล็อตต่อๆมาจนครบ แล้วคำถามคือประเทศไทยมี VT4 กี่คัน จากข้อมูลที่เปิดเผยออกมากองทัพไทยได้จัดหา VT4 รวมแล้วหลายสิบคันก็ประมาณ 50-60 คันขึ้นไป โดยเข้าประจำการหลักๆที่กองพลทหารม้าที่ 3 และกองพลทหารม้าที่ 22 รักษาพระองค์ VT4 เนี่ยกลายเป็นกำลังสำคัญในการปกป้องอธิปไตยของชาติไทยเราไว้เลยครับ และแล้วเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมา ก็มีรายงานยืนยันว่ารถถัง VT4 ของกองทัพบกไทยเนี่ยได้นำออกไปรบจริง โดยมีเป้าหมายเพื่อโจมตีผู้รุกราน และตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงของทหารกัมพูชา ซึ่ง VT4 เนี่ยก็ได้ทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมครับ ถึงมันจะเข้าภูมิประเทศได้ยาก แต่การยิงสกัดกั้นของมันเนี่ยมีประโยชน์อย่างมากเลยครับ และการมาของ VT4 ไม่ใช่แค่การได้รถถังใหม่ แต่มันคือการก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีของหน่วยยานเกราะไทย มันเข้ามาเติมเต็มช่องว่างที่ขาดหายไปได้อย่างทันท่วงที และยกระดับศักยภาพของกองทัพไทยให้ทัดเทียมกับนานาชาติในภูมิภาคครับ สรุปแล้ว VT4 คือคำตอบของวิกฤตในวันนี้ครับ มันคือรถถังที่เกิดในยุค 2010 เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่มีทั้งความเร็ว อำนาจการยิงที่ร้ายกาจ เกราะป้องกันตัวที่ไว้ใจได้ และระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ชาญฉลาด มันคือการตัดสินใจที่สำคัญและเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ของกองทัพไทย และจนถึงวันนี้ VT4 ก็ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่า มันคือผู้พิทักษ์ที่พร้อมรับใช้ราชอาณาจักรไทยอย่างเต็มภาคภูมิ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของรถถัง VT4 พยัคฆ์ร้ายแห่งแดนมังกรครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับทั้งความรู้และความสนุกสนานกันไปเต็มๆนะครับสำหรับคุณแล้วคิดว่า VT4 มีจุดเด่นอะไรที่น่าสนใจที่สุด ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ โอเคครับ ก่อนจะจากกันไป ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสารคดีดีๆ จากช่อง CHE Podcast Story สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ